สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซ่บมาแล้วค่ะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้หนิงพามากิน ตำซั่วแมงกะพรุน ตำซั่วแมงกะพรุนเด้อค่ะพี่น้องมากับอ้ายแล้วไปพี่กินเลย
มาเลยครับ
<laughs> ตำซั่วสตอกรอบค่ะพี่น้องมื้อนี้ตำซั่วแมงกะพรุนสตอกรอบ ผักมาเป็นสวนเหมือนเดิมอ้ายเพิ่นใดมาละนิ่งใดแลดีเด้อค่ะพี่น้องผักกันจอง กินเลย
มาครับ
<laughs> ผักกาดผักกระเฉดโอ้ยมีแต่ผักอัน แต่ละมื้อมีแต่ผักเข้าๆกันได้ค่ะ
มีสตอมาด้วยนะ
สตอบุรีรัมย์ไม่ใช่สตอใต้นะ
นี่เขาปลูกกันทั่วถึงแล้วเนาะ แต่ก่อนต้องใต้อย่างเดียว
รอรุ่นของเราจะได้กินตอนไหนไม่รู้
เขาว่า5 ปีแล้ว
ใช่ ได้3 ปีแล้วเนาะ น้ำจะแห้งก่อนอีกแล้วเนี่ย เปิดประเดิมอายมากตำเลยเนาะค่ะ
นึกอยากอะเนาะ ตำ กินในสิ่งที่เรานึกอยากอะเนาะ
ใช่
แม่ แม่กินอยากกินอะไรกินเลยแม่
ถ้าเมนูไหนที่นึกอยากก็จะอร่อยมาก
อร่อย
ช่วงค่ำๆบรรยากาศดีขนาดได้ค่ะ
อุ้ยออกไปนู่นแล้ว
ลงไปไหน <laughs> ออกนอกถาดเนาะ
นอกถาดไปแล้ว ต้องออกนอกถาดไปแล้ว
นะ <laughs> ยุ้มโหลดเนาะค่ะ <laughs> ยุ้มโหลด <laughs> เผ็ดไหม
เผ็ด มาเผ็ดอุ้ย
<laughs> กะไม่ถูกอ่ะ <laughs> วันนี้พริกแห้งด้วยพริกขั่ว แห้งเผ็ดแห้งสดเดี๋ยวนางไห้เด้ <laughs>
น้ำตาคอ
หืม
น้ำตาคอ
น้ำตาคอ <laughs> ถ้าเป็นเด็กอะเขาเผ็ดเขาหยุดนะแต่คนโตนะเผ็ดยิ่งกินนะ <laughs> ใช่ไหมล่ะ เป็นพริกขั่วด้วยปะเนี่ย
เผ็ดเลย
ปาดเผ็ดอีหลีค่ะพี่น้อง
ไม่รู้อะไรพาเผ็ดเลย
นี่แหละตัวพาเผ็ดอ่ะ
สตอป่ะ
อืม
อืม
<laughs>
น้ำตาจะไหล
น้ำตาจะไหล เลือดจะต่อ พริกนี่แหละ
อืม
อืม รอก่อน หรือว่าสตอ เออเหมือนสตอ เหมือนสตอก็จะพาเผ็ด ใช่ไหม
จะใช่
ยังไม่หยุดอีก
อร่อย ไม่แม่เผ็ดๆจริงๆเลย
เผ็ดก็เผ็ดอร่อยก็อร่อยเนาะ ป่ะพร้อมยัง <laughs> กินแล้วน้ำตาแตกน้ำตาแตนค่ะพี่น้องแซ่บเผ็ดคักหลาย <laughs> มื้อนี้นิ่งก็ได้เป็นตำซั่วแมงกะพรุนเนาะค่ะมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าชมบรรยากาศช่วงเย็นๆไปด้วยกันเนาะค่ะพี่น้องจากไหนช่วงนี้เนาะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เวลาฝนก็ฝนเวลาแดดก็แดดเหลือเกิน ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นึงก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะนิ่งก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้นิ่งได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ